สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ ก็มาเจอกันในคลิปที่สองกับการถักต่อดอก เราจะมาถักต่อดอกให้เป็นชิ้นงานสวยๆกันนะคะ มาดูมาถักไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เช่นเดิม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์กันออกไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคนเนาะที่เขาสนใจในงานถักเหมือนเช่นกับเรา และใครที่แชร์ออกไปแล้วคุณป้าก็ขอบพระคุณอย่างมากมายค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาดูการถักกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาดูการต่อในดอกแถวที่สองกันนะคะ แต่คุณป้าจะขอแก้ไขนะคะ ตรงที่เราเริ่มต่อดอกเมื่อคลิปแรกนะ คุณป้าบอกผิดนะคะ เราจะต่อแค่ห้ามุมนะคะ ไม่มีหกมุมเนาะ ห้ามุมแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มุมที่หกจะหายไป เราจะใช้การถักโซ่แทนนะคะ ค่ะ เข้าใจตามนี้ แล้วเราไปดูวิธีต่อกันค่ะ มาดูเราจะหันกลับมาแบบนี้นะคะ ในการต่อ มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ อันนี้คุณป้าได้ทำไว้แล้วเนาะ มาดูการสาธิตกัน เพราะว่าทั้งสองฝั่งก็จะเหมือนกันนะคะ มาดูค่ะ ค่ะ เราก็ถักดอกเหมือนเดิมนะคะ เราจะเริ่มต่อตั้งแต่มุมแรกเลยนะคะ โซ่ก็เหมือนเดิมนะคะ ในการต่อเนาะ ค่ะ หยิบงานขึ้นมาโซ่และวิธีการถักก็เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่เราจะต่อแค่ห้ามุมเนาะ พูดไม่ได้ค่ะ พอพูดแล้วผิดทันที <laughs> นะคะ เพราะ เพราะความสวเนาะ ถักไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้มุมที่สองแล้วนะคะ มุมที่สาม พอมาถึงมุมที่สามเรามาดูค่ะ เผื่อมือใหม่เนาะเขาไม่เข้าใจนะคะ นี่ค่ะ เริ่มต่อมุมแรก มุมที่สอง มุมที่สาม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้จะเป็นตรง ตรงช่วงแขนนะคะ ใต้ตรงเป็นวงแขนเนาะ ทีนี้เป็นมุมที่สี่ เราก็จะโซ่ห้า ตามปกตินะคะ ปกติของดอกนี้นะ ที่เราถักมา อันนี้มุมที่สี่นะคะ พอมุมที่สี่เสร็จแล้วเราก็จะถักเฉพาะโซ่นะคะ เฉพาะโซ่ โซ่ห้า อันนี้จะ มุมที่ ที่ ที่ห้านี่จะหายไปนะคะ แต่เวลาเรานับเราจะหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้ อันนี้ที่หายไปก็จะเป็นมุมที่หกนะคะ เพราะว่าจะเป็นโซ่แบบนี้ เราก็จบด้วยโซ่ห้านะคะ ก็ตัดใหม่เลย มาดูค่ะ เราต้องวางแบบนี้ เพราะเวลาเราถักงานงานจะอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเรานับเราก็จะนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ อันนี้หายไปมุมตรงนี้หายไปจะกลายเป็นโซ่นะคะโซ่ห้าอยู่สามห่วง สี่ห่วงทั้งตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็มาถัก มุมเสร็จแล้วก็จบงานแบบนี้ นะคะตัดไปเลยแล้วก็ขึ้นต้น ดอกต่อไปได้นะคะ ในดอกต่อไปก็ถักเหมือนเดิมค่ะจับมุมแบบนี้เลยนะคะ จนครบสามดอกค่ะ ค่ะพอครบสามดอกแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะพอเราต่อดอกเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้งานแบบนี้ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาเก็บงานแล้วก็ทำสายผูกกันค่ะแล้วก็ลายริมนะคะ แล้วก็จะทำลายง่ายๆนะคะ เราจะมาเริ่มต้นตรง มุมใต้รักแร้นี่เลยนะคะ ตรงนี้เลย เราจะถักโซ่สามนะคะ โซ่สามไปเลยค่ะ โดยรอบเลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้รวมแขน นะคะเราก็ถักมาถึงตรงนี้ ถักโซ่สามไปโดยรอบเลยค่ะ รอบเลยนะคะ จนมาจบแถว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ค่ะทีนี้เราถักมาครบแถว จะได้แบบนี้นะคะ นี่มาดูลายริมกันค่ะ ขึ้นต้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้ง จิ้มลงไปตรงที่เราพอทอนะคะ ลายริมของเราก็จะเป็นลายง่ายๆเนาะ นี่ค่ะเล็กๆแบบนี้ จะได้งานแบบนี้นะคะ เราจะถักขึ้นมาตรง ถึงมุม มุมดอก ต้องวางแบบนี้นะคะ ถึงจะเห็น เราจะถักขึ้นมาถึงมุมตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำสาย ทำให้ถึงตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสายผูกกันค่ะ ค่ะ พอเราถักมาถึงตรงมุมนี้นะคะ เราก็ถักโซ่ขึ้นไปเพื่อที่จะทำสายผูก นะคะ ถักโซ่ขึ้นไปหนึ่งร้อยโซ่ แล้วก็ทำสายผูกค่ะ สายผูกเราก็ถักง่ายๆนะคะ โดยการถักที ถักทีแบบนี้นะคะ แล้วก็รวบพร้อมกัน แบบนี้ค่ะ ก็จะได้สายเล็กๆแบบนี้นะคะ ถักให้ มาถึงโซ่สุดท้ายเลยค่ะ มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ถักลายริมต่อไป เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ถักให้ครบก่อนค่ะ ค่ะ เราก็ถักมาถึงมุมนี้แล้วนะคะ มาดู เราก็จะถักลายริมต่อไปเลยนะคะ สังเกตว่าเราไม่ตัดไหมเลยนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ มาลงตรงที่เราคอทอนะคะ คุณป้าสาธิตให้ดูเท่านี้นะคะ เพราะว่าเป็นการถักเหมือนกันเลยนะคะ ถักเหมือนกันเลยที่เราเริ่มต้นขึ้นมา เราก็ถักมาให้ถึงมุมตรงนี้ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไป เหมือนฝั่งนี้เลยนะคะ ตรงรักแร้ตรงนี้เราก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถักวนรอบเลยค่ะ โดยที่ไม่ตัดไหมเลย ถักขึ้นมามาถึงตรงนี้เราก็ทำสายผูกเหมือนกันนะคะ ก็จะได้สี่ด้าน แล้วก็ถักมาจบงานตรงนี้ นะคะ ก็ย้อนกลับมาดูนะคะที่คนที่ยังไม่เข้าใจเนาะ บางทีมือใหม่ก็จะงงๆนะคะ ค่ะ พอเรา ให้ดูคลิปไปหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็มาลงมือทำเนาะ จะได้ไม่งง ค่ะ พอครบแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันใหม่ค่ะ ว่าจะออกมาแบบไหนเนาะ ถักให้ครบทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ค่ะ พอเราถักได้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ก็จะได้งานออกมาแบบนี้ สวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีการถักง่ายๆเนาะ เราก็สามารถนำไปเย็บติดกับเสื้อหรือชุดกระโปรงให้คุณหนูๆน้องๆกันได้ลูกหลานเราได้นะคะ ก็เป็น อีกแบบหนึ่งที่ ทำออกมาแล้วก็ดูสวยดีนะคะ สำหรับ ใครที่ ชื่นชอบแบบนี้นะคะ อยากจะให้คุณป้าทำคลิปต่อไป เดี๋ยวคุณป้าจะไปหา ลายมาทำให้นะคะ แต่ก็ต้องขอดูก่อนว่ามีคนชอบแบบนี้ไหมนะคะ เข้ามา บอกคุณป้าในข้อความใต้คลิปนะคะ ฝากข้อความไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะเข้าไปดูว่ามีใครอยากจะให้ ทำอะไรอีกมั่งนะคะ แล้วคุณป้าก็จะไปหามาทำให้นะคะ มาลง YouTube ให้ดูกัน ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ